สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่รักทุกทุกท่านพบกันอีกแล้วกับข่าวความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติ ล่าสุดงานปิดที่ลพบุรี งานวันคล้ายวันเกิดแม่แม่จัดได้สวยงามมากๆ มาลัยโคตรปังล้นคออีกแล้ว ในงานนี้ยังมีเซอร์ไพรส์อีกด้วย น้องไรอัลร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับน้องอลิส The Golden Song น้องอลิสมีโพสต์ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบพระคุณป้าปานทิพย์และแม่แม่ เอฟ ซี พี่ไรอัลที่ให้โอกาสหนูมาร่วมงานและต้อนรับอบอุ่นมากๆค่ะ และขอบพระคุณพี่ไรอัลที่มาเซอร์ไพรส์ร้องเพลงวันเกิดให้หนู และหนูขอแสดงความยินดีกับพี่ไรอัลที่ได้รับรางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปีมายาทีวีอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. วันเกิดน้องอลิสนะครับ นี่คุณแม่เอาแก้วมาให้ด้วยนะ ขอบคุณครับตัวนึกว่าเอาน้ำมาให้พี่กินไม่ใช่เอามาให้น้อง อ่ะ อ๋อ ขอบคุณมากครับน้องอ่า ไม่มีของรางวัลใครนะ แม่หมอเชิญตรงกลางนะแม่ แม่ถ้าแม่เดินถือแก้วแม่โอเคไหม กลางดี
แนะนำเก้าอี้ไหมคะ
เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะครับ ส่วนคิวงานในวันนี้เป็นคิวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ น้องมีคิวไปขึ้นเวทีในงานมหาลอยกระทงอยุธยาณลานหน้าวัดพระราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขึ้นเวทีเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป แม่ๆที่สะดวกไปส่งกำลังใจให้น้องที่หน้าเวทีเชิญไปได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบไรอัลในวันนี้